มาฝึกเป็นนักสืบจิ๋วโคนันกันกับคอร์สจับโกหก โดยการอ่านคนจากสีหน้า เรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่โรงเรียนคอร์สนี้ส่วนมากเขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง
ชื่อดรตรินโพรักษานะครับ เป็นนักอาชญาวิทยาครับ
ดรนกชลิดานะคะ เป็นวิทยากรทั้งเรื่องด้านสุขภาพบุคลิกภาพค่ะ
พรฤดีปิยคุณค่ะ นักจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โอ๋ณปภัสนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ที่ดูแลในส่วนของฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ
ชื่อตั๊กนะคะ วิภาสิริเหตุเกตค่ะ อาชีพนะคะเป็น Image Coach ค่ะ
การสอนจะมีทั้งแบบภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ฝึกให้เราสังเกตคนที่เราคุยด้วย ว่าเขาโกหกเราอยู่หรือเปล่า ทั้งจากสีหน้าแววตาและท่าทาง ที่สำคัญยังช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง ของทั้งตัวเองและของคนอื่น เป็นการเพิ่มความสามารถด้าน อี คิว ด้วยนะ เรียกได้ว่าสอนตั้งแต่บอกเกิดอารมณ์ในสีหน้า การซ่อนอารมณ์ของสีหน้าตัวเอง รวมไปถึงการใช้สีหน้าและภาษากาย ให้เป็นประโยชน์ในการเข้าสังคม เรื่องสถานที่อาหารการกินอยากบอกว่าดีมาก ใครสนใจรีบสมัครเรียนเลย ไปและบ๊ายบาย